โดนเลยครับมาเลยครับตัวแรกครับ โดนอีกตัวเลย โดนอีกตัวแล้วครับ หมาย โอ้ตัวนี้ตัว โดนอีกตัวเลยครับ จะได้เลยครับกับข้าววันนี้
สายเอ็นเป็นสายยาวถูกเวียงวิวพลิ้วไปในสายลม ฟ้างามดูน่าชมแดดกำลังใส นกบินอย่างร่าเริงผ่านแผ่นน้ำโผลงบนพื้นทราย น้ำเย็นสบายน่าอิจฉาฝูงปลา ปลาน้อยไม่ยอมลงฮุบเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้ แต่ฉันก็ดูแล้วรู้สึกดี ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน รักใครแต่เขาเมินได้แต่รักก็ทำให้ชื่นใจ ถึงจะไม่ได้ใครก็ไม่มีเสีย แค่มีเธอให้มองได้มองเธอหัวใจก็หายเพลีย ได้คุยแค่เนี้ยก็หลับก็ฝันดี ปลาน้อยไม่ยอมลงฮุบเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้ แต่ฉันก็ดูแล
ครับครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนานาและท่านผู้ชม ที่รักและเคารพทุกๆคนนะครับ ครับวันนี้ก็มาพบกับผมกะลาวนะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับ ครับวันนี้ผมพามาตกปลาตกสปิ๋วนะครับมากับเป็นไม้เดิมนะครับไม้หน้านิบงรีสอร์ทยะลานะครับ ก็อย่าเบื่อกันก่อนนะครับไม้นี้นะครับ ลองมาลุ้นมาติดตามกันนะครับวันนี้ครับจะมีตัวไอ เพื่อนๆพี่ๆนานาได้ชมกันลาวไม้นะครับ ก็เหยื่อที่ผมตกวันนี้ก็คือเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ หมักควิดนะครับ ผสมกับขนมปังของลุงโอนะครับ มันก็จะเกี่ยวไส้เดือนแดงนะครับที่ตาเบ็ด นี่นะครับเกี่ยวไส้เดือนนะครับ ก็คือสูตรเดิมนะครับที่ว่าห่อหยัดทรายนะครับไส้เดือนนะครับ ครับผมมา ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณ10 โมงนะครับก็วางก็ถ้าว่าไม่ติดธุระอะไรหรือว่าไม่มี ภารกิจอะไรนะครับกับ เหมือนเดิมนะครับกับประมาณ3 ชั่วโมงนะครับวางนะครับก็รอลุ้นกันครับ วันนี้ครับผมก็จะตกแบบไม้ตาย2 ตะขอเหมือนเดิมนะครับก็คือตาเบ็ดที่ว่าชายก็คือของมัดตาด เบอร์2นะครับ เดี๋ยวใส่เดือนไปเลยนะครับที่ตาเบ็ด ก็ใส่เดือนก็วันนี้ก็คุดมากครับไม่มากนะครับประมาณ10 กว่าตัวนะ พอนั้นได้แล้วเราก็ห่อนะครับนี่ครับเหยื่อหมักควิดนะครับห่อ อันนี้นะครับ เริ่มกันเลยครับ กันน้ำไม้นี่ก็คือยังไม่ใสนะครับแต่ยังเหมือนชาเย็นเหมือนเดิมนะน้ำขุ่นนะ โดนแล้วครับปลาหมานตัวเล็กครับ หลุดครับ ครับการลุ้นกันต่อนะครับการเสียดายนะครับปลาหมานตัวเล็กนะครับกันนั่งมากัน1 ชั่วโมงเลยนะครับ หลุดเสียลาวนะครับปลาหมานนะครับตัวเล็ก หมดขั้นก็เยอะมากเลยนะครับไม้นี้ แต่ปลามันก็คาวอยู่นะครับมีไพล ขึ้นมีฟองอากาศขึ้นมาอยู่นะครับ ก็น่าจะข้าวมากินเหยื่อที่ว่าผมออยลงไปครั้งแรกนะครับ ปลาไม้นี้นะครับถ้าว่าน้ำใสนะครับแน่นอนนะครับกินดี แต่ตอนนี้คือน้ำมันคุ้นมากเลยนะครับ การลุ้นกันนะครับผมจะได้กี่ตัวนะครับวันนี้ครับ ตอนนี้กัน1 ชั่วโมงผ่านไปแล้วนะครับ ตามจริงกันปลาม้านะครับตัวเล็กนะครับลุดไปที่ลาวนะครับ แต่ว่ากระไซไม่ใหญ่นะครับเมื่อกี้ประมาณ3 นิ้วนะครับปลา นิล ตัวเลยครับมาเลยครับตัวแรกครับ บาลาด บาลาดนะครับ เอาไว้ก่อนนะครับปลาม้านตัวเล็กนะครับ ทำจริง2 ตัวเลยนะครับตัว ลุดไปนะครับเมื่อกี้นะครับ ได้ใส่ถุงเลยครับใส่กระชังนะครับ ว้าว นิ่มไหม
โดนอีกตัวเลยครับ โดนอีกตัวเลยครับ หมาย โอ้ตัวนี้เติบ กาวิด ใส่สวยใส่สวยตัวนี้ ใส่สวยเลยนะ โดนอีกตัวเลยลาวครับ ไอ้ยาว้าว ลุด นะครับการลุ้นกันอีกสักตัวนะ ลุ้นกันนะครับตอดแล้วนะครับ ว้าว แหวนะครับตัวนี้ครับ ลุด ครับก็มาดูผลงานที่ว่าได้วันนี้นะครับ นี่นะครับ ได้เลยนะครับกับข้าววันนี้นะครับ ปลานะครับ ปลานิ่นใจสวยๆนะ
ครับ ผลงานนะครับ ให้ดูอีกครั้งนะ ครับก็สำหรับวันนี้ก็ ลากันก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งๆกันด้วยนะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้ คนเดิม นะครับลากันก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ